อีกหนึ่งข่าวดีนะครับผู้ชมครับก็เป็นที่ทราบนะครับว่าทางรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านก็มีนโยบายในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการแข่งขันกีฬานกนะครับโดย นกที่เป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นนกกรงหัวจุกนะครับโดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับผู้ชมครับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบตนะครับผู้ชมก็ได้มีการจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรแล้วก็เครือข่ายตามนโยบายยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาโดยมีประชาชนภาคประชาชนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีนราธิวาสรวมไปถึงจังหวัดสตูลนะครับก็ได้เดินทางไปยังพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่โรงแรมริเวอร์ นะครับเพื่อจะทำนโยบายยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power นะฮะผ่านข้อเสนอสัตว์เศรษฐกิจ สืบเนื่องจากว่ามีประชาชนในพื้นที่นี่มีการเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกหรือว่านกปรอดหัวโขนเป็นจำนวนมาก นะครับด้วยเหตุนี้ก็ <coughs> ทางสอบตเองก็พยายามที่จะผลักดันให้นกกรงหัวจุกเนี่ย ให้เป็น Soft Power นะครับถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่เฉพาะนกอย่างเดียวนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อพี่น้องประชาชนให้ความสนใจในการเลี้ยงนกแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งอื่นๆที่จะตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นกรงนกนะครับอาหารนกนะครับในโอกาสนี้นะครับนายวิชาญอำโรนผู้แทนกลุ่มเลี้ยงนกและก็เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกจังหวัดสงขลาท่านบอกอย่างนี้นะครับว่าการผลักดันนกกรงหัวจุกให้เป็น Soft Power ของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นโอกาสของประชาชนผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกเนื่องจากว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกมีมาอย่างยาวนานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะครับผู้ชมครับแล้วก็การเลี้ยงนกกรงหัวจุกนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมพื้นบ้านของคนในทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ประเทศมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียรวมไปถึงเวียดนาม การที่รัฐบาลมีการส่งเสริมนับว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาหนุนเสริมในเรื่องในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็บอกนะครับว่าต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการรักษาคุณค่าของนกป่าแล้วก็เพิ่มภูมิมูลค่าของนกบ้านที่มีการเพาะพันธุ์เพื่อไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์ทั้งนี้นะครับท่านก็ยืนยันว่าทางกลุ่มไม่สนับสนุนให้มีการจับนกออกจากป่าส่งเสริมการเพาะพันธุ์และก็ปราบปรามการค้านกป่าอย่างจริงจังด้วยควบคู่กับการยกระดับนกบ้านสร้างมูลค่าและก็อาชีพให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้เลี้ยงนกในพื้นที่ด้วย ขณะเดียวกันนะครับทางด้านนายชนะทันแสงพุ่ม นะครับท่านรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ท่านก็บอกนะครับว่านายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนี่มีนโยบายส่งเสริมในเรื่องของการแข่งขันกีฬานกโดยเฉพาะนกพิราบเพื่อสร้างมูลค่าและก็ได้พูดถึงในเรื่องของภาคใต้ในเรื่องของการในเรื่องของนกกรงหัวจุกด้วยโดยทางรัฐบาลได้มอบหมายให้กับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ไปศึกษาและก็ดำเนินการในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เองนี่ก็ได้มีการลงพื้นที่ศึกษาเรื่องดังกล่าวพบว่าวงจรการเลี้ยงนกมิใช่มีเพียงแค่การเลี้ยงนกกับนกเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าไม่ใช่แค่นกอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะว่านกอย่างเดียวที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงนกนะครับท่านบอกอย่างนี้นะครับว่ามีทั้งการ ทำ กรงนกทำอาหารนกนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับ ผู้ที่นิยมเลี้ยงนกได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับแล้วก็สามารถเป็น เป็น Soft Power ให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชม